สวัสดีครับ จะมาตอบคำถามที่ว่า โรคความดันโลหิตสูงนั้นมีอาการอย่างไร นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเกือบ 100% เลยนะครับของโรคความดันโลหิตสูงนั้นไม่มีอาการใดๆเลยนะครับ เป็นโรคที่ถือว่าเป็นฆาตกรเงียบ เป็นอันตรายอันดับหนึ่งขององค์การอนามัยโลกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีอาการใดๆเลย ต่อให้สูงแค่ไหน ถ้าเกิดค่อยๆสูง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ก็จะเป็นภัยเงียบที่ติดตัวผู้นั้นไป ไม่มีอาการใดๆ ถ้าไม่วัดความดันนะครับ จะมีบางกรณีเท่านั้นที่ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงจะมีอาการ นั่นคือเกิดปรากฏการณ์ความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากค่าเดิมนะครับ เช่นจาก 120 80 พุ่งไปเป็น 180 100 210 100 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะเกิดอาการวิงเวียน อาจจะเกิดอาการตาพร่า อาจจะเกิดอาการ การรับรู้สติสัมปชัญญะที่อาจจะแย่ลงได้ ซึ่งอันนั้น เป็นกรณีที่ไม่ยากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าหากมีอาการแบบนี้เราก็จะพาคนไข้ไปโรงพยาบาล แล้วก็จะตรวจพบความดันโลหิตสูง แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยความดันโลหิตสูงที่เราเจอกันเนี่ยนะครับ เป็นความดันโลหิตสูงที่ไม่มีอาการใดๆเลย ดังนั้น การคัดกรองทำได้โดยวิธีเดียว การวินิจฉัยทำได้โดยวิธีเดียว คือการใช้เครื่องมือวัดความดันโลหิตของเรานั่นเองครับ